บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำคุกกี้ Melt in your mouth กันจ้า เนื้อนุ่มเนียนละลายในปากอร่อยมากเลยล่ะค่ะ
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมนะคะสำหรับทำคุกกี้ Melt in your mouth ของเราวันนี้ก่อนนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ เราจะใช้แป้งสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็นแป้งมันฮ่องกงค่ะ จะเขียนว่าเป็นแป้งมันฝรั่งนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ เวลาไปซื้อเนาะจะต้องเขียนเป็น potato นะคะ แบบนี้ค่ะก็คือเป็นแป้งมันฝรั่งนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นแป้งเค้กค่ะ เนยสดวันนี้เราใช้ชนิดเค็มนะคะ เอ่อ ใช้เป็นเนยลักษณะอ่อนตัวนิดนึงนะคะ ก็คือเอาออกมาพักไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ แล้วก็จะมีหัวนมผงจ้า เราจะเริ่มจากเนยเลยนะคะ ถ้าหากว่าเนยเรามีลักษณะที่อ่อนตัวแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถตีได้เลยนะคะ แต่ไม่ใช่แบบละลายเป็นของเหลวไปเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ตีให้เนยกระจายตัวก่อนนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้เนยมีลักษณะขึ้นฟูนิดนึงนะคะ ก็คือเขาจะสีอ่อนลงนะคะ ปาดอ่างสักหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยของแห้งเลยนะคะ ก็คือแป้งค่ะ อันนี้เป็นแป้งมันฮ่องกงนะคะ แป้งเค้ก แล้วก็ตัวหัวนมผงค่ะ ร่อนรวมกันใส่ลงไปเลยค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ คุกกี้ตัวนี้แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะปั่นแวบเดียวนะคะ แค่ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ใช้ความเร็วต่ำเนาะ โอเคแล้วค่ะ แค่เข้ากันก็พอแล้วจ้า เนื้อคุกกี้ที่ได้นะคะ เขาจะไม่ติดมือนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหมูจะเอาเขาไปพักนะคะ ในตู้เย็นสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนค่ะ เพื่อเวลาขึ้นรูปจะได้ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ แช่เย็นค่ะ สิบห้า นาทีจ้า วันนี้หมูจะใช้เป็นสีเจลนะคะ สีอะไรก็ได้เนาะ ตามชอบเลยนะคะ ส่วนความเข้มเนี่ยค่อยๆผสมเอาแล้วกันเนาะ แล้วก็ใครชอบโทนไหนก็เอาตามที่เราชอบนั่นแหละจ้า คราวนี้เราก็จะมีแป้งอยู่สามสีนะคะ สีขาว สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามา ปั้นผสมสีรวมกันนะคะ ตัวคุกกี้ของเราก็จะออกมาได้ เป็นลายประมาณนี้ค่ะ หนึ่งชิ้นอันนี้นะคะ ก็คือใช้ตัว แป้งคุกกี้อะค่ะ อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ใช้วิธีชั่งน้ำหนักรวมผสมสีกันมาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็คลึงกลมๆ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดให้เขาแบนลงไปนิดนึงค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมเตาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปอบพร้อมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า สวยงาม เสร็จแล้วนำพักบนตะแกรงนะคะ ให้เขาคลายความร้อนเนาะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ หอมมากๆเลยค่ะ วันนี้ขนมของเรานะคะ อบใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้พี่ๆไปดูความร้อนของเตาแต่ละคนด้วยนะคะ สังเกตดูก็คือตัวคุกกี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาสีขาวๆให้ดูแล้วกันเนาะ ตัวคุกกี้นะคะ ตรงฐานขนมค่ะ เขาจะขึ้นเป็นสี เอ่อ เข้มๆขึ้นนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ด้านหลังขนมเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นสีแค่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสีเขาจะไม่เข้มมากนะคะ แต่ว่าเขาสุกแล้วแหละ ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลายก็จะได้แบบลายเดียวในโลกเลยนะคะ ถ้าให้แบบทำอีกอันนึงให้แบบลายเหมือนกันนี่ทำไม่ได้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือตกแต่งนะคะด้วยพวกเกล็ดน้ำตาลค่ะ สามารถที่จะแปะลงไปก่อนที่จะนำเข้าอบได้เลยนะคะ แต่ตัวเกล็ดน้ำตาลจะต้องเป็นแบบเอ่อที่เป็นสีด้านๆนะคะ ไม่เป็นสีเงาๆเนาะ เขาก็จะไม่ละลายนะคะ เข้าเตาอบได้ค่ะ ก็ลายก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมสักอันนึง อืม เนื้อคุกกี้จะแบบ กัดเข้าไปปุ๊บแล้วแบบว่า เนี่ยค่ะ ละลายเลยอ่ะ สมชื่อจริงๆเลยค่ะ มันจะแบบว่า มีกลิ่นทั้งกลิ่นนมนะคะ แล้วก็ตัวมันฝรั่งอะค่ะ ที่เป็นแป้งตัวหลักที่เราใช้นะคะ แค่แบบลิ้น ลิ้นดุนก็ละลายแล้วอะ อมเฉยๆอะ สุดยอดมาก ทำไม่ยากนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้หมูฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า